นี่เลยครับ บรรยากาศมันต้องแบบนี้เลยนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ น้ำตก ตายายนะฮะ คลองมะเดื่อนั่นเอง นี่ฮะนี่เป็นแค่โซนหน้านะเดี๋ยวไปให้ดูซึ่งมันดูแตกต่างกันเหลือเกิน นี่นะจะให้ดูความใสของน้ำนะฮะ ว่ามันใสขนาดไหนนะฮะ สำหรับน้ำตกตายายนั่นเอง นี่ มีโซนลึกโซนตื้นนะฮะ นี่โอเคเลยแล้วก็กินอาหาร สบายๆริมนี้ได้เลย นี่จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะฮะที่สามารถลงมาเล่นน้ำได้ นะฮะ วันนี้ก็จะลึกหน่อย นะครับโอ้เห็นไหมมันกว้างมากแล้วที่นี่มีจุดเด่นคือมันดูแตกต่างแล้วก็มีน้ำตกมีหินมีเหินอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งโอเคมาก นี่ฮะจะให้เห็นถึงฟิล มันได้มากๆเลยนะฮะสำหรับที่นี่ นะฮะ นี่เลย น้ำตกตายายนะครับ มีมุมที่แตกต่างดูแปลกตาไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยสามารถกางเต็นท์ได้บริเวณโดยรอบด้านบนนั้นเลยนะฮะ แล้วแต่ชอบเลย เดี๋ยวผมเดินเข้าไปอีก อ่ะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ ให้ดูความแตกต่าง มาแล้วรู้สึกเหมือนมาคนละที่นั่นเองนะฮะ ซึ่งดีมากนะคือมันทำให้มาซ้ำได้อยู่เรื่อยๆอะไรอย่างนี้ นะฮะ นี่เลยฮะ เราก็นี่กางเต็นท์ด้านบนนี้ได้เลยนะฮะ หามุมเขาเรียกนี่เรียบๆหน่อยอะไรเงี้ย นะครับสามารถเอารถเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ น้ำตก ตายายคลองมะเดื่อ นครนายกนั่นเองนี่ฮะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ นะครับ บรรยากาศดีมากนะฮะ ฝั่งนั้นถ้ามันตื้นๆหน่อยก็สามารถไป แคมป์ได้นิดนึงนะครับ ให้ดู360แล้วที่นี่ก็ดีตรงที่มันมีบ้าน พักให้เช่าด้วยนะนั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปดูอีกสักหน่อย นี่อีกมุมหนึ่งนะฮะอยากให้เห็นถึงความใสของน้ำ สุดยอดมากๆ แล้วตรงนั้นก็มีแอ่ง อีกแอ่งหนึ่ง นี่น่าจะเป็น โซนที่ลึกสุดนะฮะในสุดละ ขี้เกียจไปลุยนะ <laughs> นะอันนั้นคือ ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ นี่สำหรับผู้ใหญ่นะชอบมานะโหลึกประมาณนึงเลย ไม่บอกอ๋อเริ่ม <laughs> สูงแล้ว นะครับนะตรงนั้นก็น่าจะ work นะครับ นี่ครับ ก็บริเวณโดยรอบ ของ สวนตายายคลองมะเดื่อนะฮะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตถ่าย ผ่านหน่อยนะฮะนี่นะ นั่งกินอะไรเย็นๆสบายๆแบบนี้ได้เลย work สุดๆนะฮะ โอเคแค่นี้แหละครับ